สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมทายซิเสียงสัตว์อะไรเอ่ยมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกติกาการเล่นกันก่อนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทายว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินต่อไปนี้นะคะ คือเสียงของสัตว์ชนิดใด จากนั้นให้เด็กๆเลือกกากบาททับรูปภาพตัวเลือกให้ถูกต้องค่ะ พร้อมแล้วมาฟังเสียงสัตว์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของสัตว์ชนิดใดนะ หนึ่ง สุนัข สอง ปลา สาม หมีแพนด้าค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่ง เสียงสุนัขค่ะเด็กๆ ต่อมาเราไปฟังเสียงสัตว์ในข้อที่สองกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ หนึ่ง งู สอง ม้า สาม สิงโตค่ะ เฉลยเสียงของม้านั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปฟังเสียงในข้อที่สามกันเลย เด็กๆได้ยินเสียงแล้วคิดว่าเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง เสียงแมว ตัวเลือกที่สอง เสียงเต่า ตัวเลือกที่สาม เสียงกบค่ะ เฉลยคือเสียงของเจ้ากบนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเด็กๆตั้งใจฟังเสียงในข้อที่สี่นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ หนึ่ง แกะ สอง ไก่ สาม เป็ดค่ะ เฉลยตัวเลือกที่สอง เสียงของไก่นั่นเองค่ะ ต่อมาไปฟังเสียงสัตว์ในข้อที่ห้ากันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของสัตว์อะไรนะ หนึ่ง ยีราฟ สอง ม้าลาย สาม แพะค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงของเจ้าแพะนั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อที่หกเลยค่ะเด็กๆ ได้ฟังเสียงไปแล้วเด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของสัตว์อะไรคะ หนึ่ง หมู สอง เสือ สาม กระต่ายค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เป็นเสียงของเจ้าหมูอ้วนนั่นเอง ต่อมาข้อที่เจ็ด เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เป็นอย่างไรคะ เสียงนี้คุ้นๆไหมคะเด็กๆ ตัวเลือกที่หนึ่งนก ตัวเลือกที่สองกระรอก ตัวเลือกที่สามผึ้งค่ะ เฉลย นกเป็นเจ้าของเสียงที่ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เกมทายเสียงสัตว์ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เกมการศึกษาในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มพูนสติปัญญาให้เด็กๆ มีความจำที่ดี สามารถอธิบายวิธีการจดจำเสียง เปรียบเทียบเสียง เช่น เสียงของม้าจะเล็กและก็แหลมกว่าเสียงของสิงโตเป็นต้นค่ะ อีกทั้งยังได้ฝึกการสังเกตและฝึกประสาทสัมผัสด้านการฟังอีกด้วยค่ะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ